หลังจากเสร็จสิ้นการร่วมงาน World Premiere ในฮอลลีวูดและสร้างความประทับใจให้กับคนดูชาวไทยและทั่วโลกจากบทบาทในภาพยนตร์ Fast เจ็ด จาพนมยีรัมย์ได้บินตรงกลับประเทศไทยเพื่อเข้ารับรางวัลเกียรติยศ Muay Thai Live Award จากศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์โปษยานนท์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่โรงละคร The Stage เอเชียทีคเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา โดยภายในงานได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐาฐานจาโร ประธานสภามวยไทยโลก ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณ นายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ พลตำรวจเอกโกวิทภักดีภูมิ รองประธานสภามวยโลก และประธาน ดับเบิลยู บี ซี ไทย คุณเกียรติกาญจนศิริกุล กรรมการบริหาร ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย และอาจารย์ชินวุฒิสิริสัมพันธ์ นายกสมาคมครูมวยไทย และประธานสหพันธ์มวยโบราณโลกร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัลครั้งนี้ Muay Thai Live Award เป็นรางวัลที่มอบเพื่อสนับสนุนและยกย่องบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่มวยไทยโบราณผ่านผลงานอันเป็นเอกลักษณ์อย่างต่อเนื่องในทุกสาขาอาชีพ และจาพนมยีรัมย์คือบุคคลแรกที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้
จิตวิญญาณที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สะสมไว้ให้ นี่คือท่ามวยไทยเป็นท่าครู และผมก็จะนำท่าครูนี่แหละ สืบสานต่อไป เพื่อให้ชาวโลกได้รู้จักว่าพวกเราคือคนไทย ขอบคุณครับ
ผลงานภาพยนตร์ของจาพนมยีรัมย์มีการสอดแทรกท่วงท่าและการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทยไว้อย่างโดดเด่น ส่งผลให้มวยไทยเข้าไปอยู่ในกระแสนิยมระดับนานาชาติ ตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาจาพนมได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของมวยไทย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทุกมุมโลกหันมาสนใจศึกษาและเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยณวันนี้จาพนมยีรัมย์ได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบและคู่ควรกับรางวัล Muay Thai Live Award ครั้งที่หนึ่ง